ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกันกับอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมายืนอยู่ในห้องน้ำนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาเปิดกรุเครื่องสำอางของอ้อยให้ดูกันนะคะ ก็คือจะมาเปิดโต๊ะเครื่องแป้งนั่นเองนะ แต่ว่าอ้อยไม่มีโต๊ะเครื่องแป้งนะ ก็คืออ้อยแต่งหน้าในห้องน้ำนะคะ ก็เลยอ่ะเอาเป็นว่า <coughs> มาดูกันว่ามันจะเรียวมันจะลกมันจะอะไรขนาดไหนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็ฝั่งแรกนะ ฝั่งแรกฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกแชมพูนะคะ มีแชมพูอะไรต่างๆ นานานะคะ ครีมนวดผม สเปรย์นะคะ ก็เอ่อมีหลายตัวนะ มีเอ่อมีสเปรย์ของไซออสแบบนี้นะคะ มีหลายตัว อันนี้ก็มีระดับต่างๆ อันนี้เป็นระดับสี่นะคะ นี่นะ มันจะดูทุลักทุเลนิดนึงนะ เพราะว่าอ้อยอัดด้วยโทรศัพท์นะคะ อัดด้วยตัวเองเนี่ยตัวคนเดียวนะ ก็คือมันไม่มีคนที่จะมาคอยจับโทรศัพท์ไม่ให้มันสั่นได้นะ ก็ต้องขออภัยมาด้วยนะคะว่าในหน้าที่นี้ด้วย เพราะว่าถ้ามันดูแบบเออตลกตลกดูแปลกๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่นแหละก็คืออ้อยตั้งโทรศัพท์ไว้นะ ประมาณตรงข้ามกับอ้อยมันเนื้อที่มันเล็กนะคะ ก็โอเคนะ จะพยายามให้ได้ดูให้เต็มที่เลยนะ ก็แล้วก็มันก็จะมีเอ่ออันนี้เป็นแชมพูนะคะ แชมพูที่สระผมเวลาเรากัดสีผมให้เป็นสีบลอนด์นะ ก็จะเป็นแชมพูแบบนี้เขาเรียกว่าเอ่อ silver shampoo นะคะ ก็เอ่อเป็นแชมพูที่กัดสีเหลืองออกจากผมเราเวลาเรากัดสีผมนะ แต่ว่าอ้อยก็ซื้อมาใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ ก็คือตอนที่เอ่อแว็กสีผมเป็นสีชมพูนั่นเองนะ ก็เลยเอออันนี้ก็ยังเหลืออยู่นะคะอ่ะ เสร็จแล้วต่อไปอันนี้ผ่านไปก็เป็นแชมพูนะคะ ต่อไปก็อยู่ในนี้อยู่ในนี้ <laughs> นะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ในในในตะกร้าใบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้นะคะก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ก็จะมีทุกอย่างในนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อน้ำยาบ้วนปากสเปรย์นะคะสเปรย์ดีโอต่างๆ แล้วก็น้ำแร่ฉีดหน้านะคะของเอ่อ La Roche-Posay ตัวนี้นะคะ แล้วก็เอ่อที่ล้างน้ำล้างเครื่องสำอางของการนิเย่นะคะ แล้วก็พวกเอ่อน้ำมันใส่ผมอะไรอย่างนี้นะคะ ต่างๆ นานานี่ก็ของการนิเย่นะคะ ตัวนี้นะก็มีอยู่ในนี้แล้วก็มีเอ่อแปรงสีฟันของอ้อยเองนะ เพราะว่าไม่มีที่เก็บก็เลยเอามาเสียบไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอ่อครีม <coughs> โลชั่นนะคะต่างๆก็เอ่ออยู่ในตะกร้าใบนี้ผ่านไปค่ะโอเคนะคะ ต่อไปกล่องนี้นะคะ ก็เป็นอีกกล่องหนึ่งอันนี้ก็คือมีทุกอย่างเลยนะคะในนี้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อครีมรองพื้นต่างๆนะคะของอ้อยนะคะ แล้วก็เอ่อสกินแคร์เอ่อโทนเนอร์นะคะโทนเนอร์อันนี้ก็เป็นสองอัน อันนี้เป็นของ Biotherm นะคะสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวมัน แล้วก็น้ำแร่สเปรย์ฉีดหน้านะคะเอ่อ สำหรับเอ่อ setting makeup นะ อันนี้ก็เป็นของเพทูแล้วก็เป็นโทนเนอร์อีกอันนึง อันนี้เป็นโทนเนอร์น้ำกุหลาบนะคะของโรเซน แล้วก็มี อันนี้ คืออ้อยเอามาไว้ล้างแปรงนะ ที่จริงเขาเอามาไว้เอ่อขัดหน้านะคะ ขัดหน้าเอ่อขัดสิวเซียนอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ setting spray เหมือนกัน นะคะ ต่อไปก็เป็นเอ่อ อะไรครีมกันแดดนะคะของการนิเย่นะ แล้วก็มีเอ่อพวก primer mask นะคะ อันนี้ก็เป็นมาสหน้าสำหรับอ้อยนะ ก็คืออ้อยเป็นคนที่หน้ามีปัญหานะคะ มีสิวนะ อ้อยก็เลยมาสแต่ตัวนี้นะคะของ Love Words เนาะ ก็ใช้ดีนะคะ อันนี้ อ่ะหนัก <laughs> นะคะ ก็ <coughs> มันก็จะมีอยู่ในนี้นะคะ ครีมรองพื้นเอ่อ base skincare ต่างๆ อยู่ในกล่องนี้หมดเลยนะคะ ก็คือจัดไว้อย่างนี้ก่อน เพราะว่าเอ่อไม่มีที่เก็บนั่นเองนะคะ เพราะมันเยอะมากมายเลยนะ โอเค ต่อไปนะคะ อันนี้ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับสองกล่องนี้นะคะ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเป็นของเอ่อที่อ้อยใช้อยู่ทุกๆวันนะคะ แล้วก็เรามาดู อีกด้านหนึ่งกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะนะคะฝั่งต่อไปนะคะ มันก็จะเห็นอยู่เป็นมุมๆแบบนี้นะ ก็คือบนคือโต๊ะเอ่อเครื่องซักผ้านะคะ อันนี้อ้อยวางเครื่องสำอางทั้งหมดของอ้อยนะคะ บนเครื่องซักผ้านะก็เลยโอเคมาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะ เป็นตะกร้าสีเขียวแบบนี้นะ ก็คืออ้อยจะใส่ของที่อ้อยยังไม่ได้จัดนะคะ ไม่ได้เก็บไว้รวมกับที่อื่น คือมันไม่มีที่ใส่นั่นเองนะ อ้อยก็จะทิ้งทิ้งมันอยู่ในนี้นะคะ ก็มาดูอันแรกก็จะเป็นมาสเอ้ยไม่ใช่มาสสิ อันนี้เป็น peeling <coughs> peeling ขัดหน้านะคะ อันนี้ เป็นของเอ่อยี่ห้อคาวคาวดาลีนะ เอออ่านไม่ออกกับยี่ห้อนี้นะคะ ก็เป็นเอ่อ peeling นะคะ ไว้ขัดหน้านะ แล้วก็มีแป้งนะคะ มีแป้งต่างๆของแมนฮัตตันของ เอ่อ Catrice นะคะ แล้วก็มี เอ่ออะไรเนี่ย gel liner เออ <laughs> มี gel liner นะคะ แล้วก็เอ่อขนตาปลอมของ Essence นะคะ ที่ซื้อมาแล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะ แต่ก็เออคงคิดว่าไม่ใช้นะ เพราะว่ามันหนาเกินไปนะคะ แล้วก็แป้ง อันนี้ซื้อมาผิดเบอร์นะของกิโกะนะคะ อันนี้สีเข้มมากเอามาไว้เอ่อ เอ่อ shading หรือว่า bronzer นะคะ วันไหนที่อยากผิวสีแทนนะ แล้วก็เอ่ออันนี้ cushion นะคะ เป็นหมี brown ตัวนี้เลยนะจ๊ะของมิชานะ อันนี้เป็น cushion นะคะ แล้วก็มีเอ่อ Wet n Wild นะคะ เป็น อันนี้เป็น bronzer เหมือนกันนะคะ แต่ว่าแตก <laughs> แตกไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่าซักผ้าแล้วก็วางไว้ริมริมเครื่องซักผ้านะคะ แล้วมันก็ตกลงมาลงพื้นแล้วมันก็แตกเลยนะจ๊ะ อ่ะมาดูอันต่อไปนะคะ อันต่อไป อันนี้ก็จะเป็น แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว หยิบให้ดูนะ เพราะว่ามันมันรกมากนะคะ ก็มี เอ่อมีคนถามมาว่าอยากดูโต๊ะเครื่องแป้งของอ้อยนะ ก็ จัดให้แล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะมีแป้งนะคะ มีแป้งต่างๆที่อยู่ตรงนี้ คือมันรกมากเลยนะ ไม่ไม่ได้จัดนะ ก็จะมีแป้งนะคะ แล้วก็มีลิปสติก ลิปต่างๆ นานานะคะ อันนี้เป็นเอ่อ liquid lipstick ของ Maybelline นะ อันนี้มีของ Maybelline เกือบหมดเลยนะคะ มาสคาร่าปัดคิ้วก็อยู่ในนี้ <laughs> นะคะ Essence นะคะ liquid lipstick Essence ลิปกลอสของ เอช แอนด์ เอ็ม อันนี้ใช้แล้วไม่ค่อยชอบ ไม่ชอบเลย ไม่ใช่ไม่ค่อยชอบหรอก มันไม่ติดนะ แล้วมันกลิ่นมันมีมาก กลิ่นมันเป็นเอ่อกลิ่น สารเคมีมากเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นมาสคาร่าปัดคิ้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ อายแชโดว์แบบแท่งนะคะ นี่ แบบแท่งแบบนี้นะ ก็ซื้อมาหลายครั้งแต่ว่าไม่ค่อยใช้นะคะ แต่มาสคาร่าปัดคิ้วนี่ก็เยอะมาก อันนี้เป็นของ Essence นะคะ อันนี้ก็เป็นของ Essence อีกเหมือนกัน อันนี้เป็นของ พี ทู นะคะ มาสคาร่าปัดคิ้ว L'Oreal นะคะ แล้วก็มีมาสคาร่าใส อันนี้ใช้ได้ปัดทั้งคิ้วทั้งขนตานะของ Essence นะคะ แบบนี้ โอเค อันนี้ผ่านไป นะ ผ่านไปแล้วก็มาดู อีกอันนึงดีกว่าฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีอีกอันนึงนะ เป็นแบบนี้ นะคะ ก็อันนี้ก็จะมีทั้งลิปสติก เอ่อ คอนซีลเลอร์ต่างๆนะคะ อยู่ในนี้นะ ก็ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นลิปสติกของ Essence นะคะ สังเกตดูว่าอ้อยไม่มีลิปสติกที่ เอ่อแพงๆนะ มีแต่ลิปสติกแบบราคาธรรมดาธรรมดาปกตินะ drugstore ทั่วไป แล้วก็มีเอ่อ เอ่อคอนซีลเลอร์ของ Wet n Wild นะคะ สี medium กับสี bright นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดินสอเขียนขอบปาก ของ Catrice นั่นเองนะจ๊ะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่าไม่ค่อยได้แต่งหน้านะคะ ต่อไปก็เอ่อเป็น liner อายไลเนอร์ต่างๆ นานานะคะ ของ Essence ของ Catrice อันนี้แบบดินสอ อันนี้เป็นแบบเอ่อ liquid นะ ต่อไปก็เป็นคอนซีลเลอร์เหมือนกันของ เอ็น ว ว ไว เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็มี kohl liner ของ Maybelline สองตัวนี้ ชอบใช้นะ แต่ว่ามันไม่กันน้ำนะคะ พอเขียนไปได้แป๊บหนึ่งประมาณ สองสาม ชั่วโมงผ่านไปมันจะเป็นหมีแพนด้านะ แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อครีมหอยทากของ Missha นะคะ ก็อันนี้ก็เป็นสกินแคร์ที่ใช้ตอนกลางคืนทุกวัน นะต่อไปอันนี้ผ่านไปก็อันนี้ก็มาดูกล่อง กล่องนี้ก็เป็นกล่องกล่องนี้นะคะ ก็เป็นกล่องที่อ้อยใช้เก็บพับนะคะ ก็เป็นกล่องแบบนี้ ข้างในก็จะมีพับที่ ปนๆกันอยู่นะคะ มีเนี่ย นะก็ใส่ไว้ในนี้นะคะ เพื่อความเป็นสัดเป็นส่วนนะ อันนี้ก็จะเป็น กบเหลาสอเขียนคิ้วสออะไรต่างๆนะคะ เป็นรูปหมาได้มาจากร้าน เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ก็อันนี้ก็เป็น sleeping mask ของมิชานะ อันนี้ก็ใช้ดีนะคะ เป็นเอ่อ sleeping mask เมือกหอยทากนะ ต่อไป ก็เป็นอันนี้ <laughs> มาอีกนะคะ อันนี้ใช้เก็บกล่องนี้จะมีมาสคาร่าที่อ้อยมีอยู่ทั้งหมดนะคะ และก็ มี eye palette เอ่อ eye shadow palette ต่างๆอยู่ในนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นของโซเอวา ซึ่งสภาพเน่ามากนะจ๊ะอันนี้ นะต่อไปก็เป็นเอ่อของ Art Deco ก็เป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็ ใช้ยังไม่ค่อยหมดเลย เพราะว่ายังไม่ค่อยได้แต่งหน้านะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเอ่ออันนี้ไม่รู้ยี่ห้ออะไรไม่มียี่ห้อนะ เป็น palette ที่มี คอนซีลเลอร์เนื้อครีมต่างๆนะคะ เต็มไปหมด อันนี้สั่งมาจากอินเทอร์เน็ต ต่อไปก็เป็น Eye Palette ของ เอ็น วาย เอ็กซ์ ซึ่ง <laughs> สภาพยัง คือไม่ค่อยได้แต่งหน้ายังเยอะอยู่เลยนะ ยังดูดีอยู่คือไม่รู้ซื้อมาทำไมนะ ไว้เปิดพิพิธภัณฑ์นั่นเอง <laughs> ต่อไปก็เป็น The Nude Palette ของ Maybelline นะคะ ก็อันนี้ก็ อันนี้สังเกตว่าใช้บ่อยแค่สองสีนี้นะก็โบะไปแล้ว <coughs> แล้วก็อันนี้เป็นของ Essence นะคะ เป็น Shape Your Face Palette อันนี้เป็นแบบนี้ ซึ่งมันก็จะมี bronzer มีเอ่อแป้งเนื้อด้านเป็น เอ่อสีเนื้อแบบนี้แล้วก็มีปัดแก้มเป็นสีส้มนะคะ ก็ ดี palette นี้ชอบอยู่นะคะ ก็ใช้มันได้ทุกอย่างใน palette เดียวนะ อันนี้เป็น palette ที่รักมากเลยนะคะ เป็นลูกรักเลย อันนี้คือ Essence Palette เอ่อเป็น palette ที่ palette สำหรับเขียนคิ้วนะคะ ก็จะมีเนี่ย นะสีสีซึ่งมันก็โบะหมดแล้วนะ <laughs> เพราะว่าอ้อยใช้มาตลอดใช้มาเยอะมากนะ มันก็เป็นแบบนี้ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น Essence อีกเหมือนกัน อันนี้เป็น Rose Palette นะ ก็เป็น Eye Shadow แต่งหน้าสีโทนสีออกม่วงชมพูนะ ก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นะแต่เห็นสีก็เลยซื้อมาใช้ แล้วก็อันนี้เป็น Zoeva Palette อีกเหมือนกันนะคะ เป็น Nude Palette แบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสีมันไม่ค่อยใช้ได้จริงอะ่ะ เออ นะมันมี shimmer เยอะมากกับสีนี้ นะ แล้วก็พวกนี้ก็โอเค อันนี้ปัดได้เป็นวันไหนที่อยากบลอนด์โกลอะไรอย่างนี้ก็ได้ โอเค กล่องนี้ผ่านไปนะคะ โอเค ต่อไปเรามาดูอันนี้กันเลยดีกว่า อันนี้นะคะเป็นแปรงนะคะ ที่อ้อยใช้แต่งหน้าเป็นประจำทุกวันนะ คือไม่คือแปรงมีเยอะนะ แต่ว่าอ้อยคือเลือกเอามาใช้เฉพาะ เฉพาะที่วันนี้วันไหนที่ตอนที่ตัวเองต้องการนะคะ คือไม่ได้ไม่ได้ใช้แปรงเยอะเท่าไหร่นะ ก็จะเป็น ส่วนมากก็จะมีแต่แปรงปัดแก้มแบบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ไว้ใช้ปัดแป้งปัดบรอนซ่ง bronzer เวลาไปทำงานจะไม่ค่อยแต่งหน้าเท่าไหร่นะ ก็มีแป้งแปรงแบบนี้เยอะอยู่นะคะ ซึ่งในกล่องนี้ก็จะใช้เอ่อเก็บแปรงหมดเลยนะ แล้วก็อันนี้ไว้ที่จริงอ่ะ เขาเอาไว้ใช้เอ่อ อะไรนะ เอาไว้ใช้เอ่อรองพื้นนะคะ เกลี่ยรองพื้น แต่ฉันเอามาประยุกต์ใช้กับหน้าแก้มนั่นเองนะ ก็เป็นแปรงแบบนี้หัวกลมๆแน่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มี แปรงแบบนี้ ซึ่งมันจะเป็นเนี่ยแปรงหัวช้อนอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้ก็สั่งเข้ามา ก็ อันนี้ชอบใช้นะ มันเป็นแบบนี้ ก็คือเอามา เกลี่ยรองพื้นปัดแป้งอะไรเงี้ย ก็ทำให้หน้าเนียนดีมากนะ ขอบอก ต่อไปก็จะมีแปรงเล็กๆ กระจุมกระจิมแบบนี้ นะ ก็ไว้ ใช้อเนกประสงค์แต่งตาแต่งอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พวกนี้ก็มีมาอยู่ด้วยกัน ก็ใช้มันไปมั่วๆ bronzer อะไรอย่างนี้ปัดนะคะ แล้วก็มีข้างหลังนี้ก็จะเป็น แปรงที่ใช้ย้อมผมนะ ก็ มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอให้ เอ่อ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเปิดโต๊ะเครื่องแป้งของอ้อยนั่นเองนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ มันจะรกบ้างนะคะ หรือว่าเออไม่ได้มีเครื่องสำอางเยอะเหมือนกับคนอื่นนะคะ แต่ว่าก็นี่ก็เป็นชีวิตจริงของอ้อยนะคะ ที่เอ่ออ้อยใช้อยู่ทุกวันนะคะ ซึ่งอ้อยก็ไม่มีโต๊ะเครื่องแป้งนะ ก็คือเปิดให้ดูเลยนะคะ เป็นมุมเล็กๆนะคะ มุมเล็กๆของฉันเองนะคะ คือมุมเล็กๆที่เอาไว้แต่งหน้านะคะ ไว้เอ่อเป็นที่ส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งมันก็อยู่ในห้องน้ำนั่นเองนะ ก็คือเรียวจริงๆนะคะอันนี้ก็คือชีวิตจริงของอ้อยเลยนะ คือไม่ได้ตกแต่งอะไรนะคะ คือเราก็ไม่มีโต๊ะเครื่องแป้ง แต่ว่าก็อยากจะแชร์อยากจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าเออไม่มีโต๊ะเครื่องแป้งเราก็แต่งหน้าได้เหมือนกันนะคะ ขอให้มีกระจกก็พอนะ เออนะคะ ก็โอเคนะคะ วันนี้ก็ จบแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามอ้อยนะคะ เข้ามาดูวิดีโอนะคะ ทุกๆกดไลค์กดแชร์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อยหมดทุกอันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ และเจอกับอ้อยได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย